ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง อร่อยเหาะวันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยพามารู้จักกับร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่ง
ครับ
ในรัฐแมริแลนด์นะผู้ว่าฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ร้านอะไรครับผู้ว่าครับ
เอ่อชื่อ Bangkok Garden ครับ มาเอ่อทำเปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
โอ้โหท่านผู้ว่าฮะนี่เข้ามาข้างในร้านอาหารไทยที่นี่บรรยากาศแบบขลังเลยนะฮะ
ก็ คิดถึงคิดถึงเมืองไทย แล้วก็แล้วก็จะเห็นว่าผสมผสานกับ
อ๋อ
กับกับจีนนะครับ ซึ่ง
ครับ
ก็คือคือคือแบบไทยครับ
นี่เนี่ยถ้วยชามเบญจรงค์นะฮะ ก็เอามาโชว์นี่ฮะเป็นเอกลักษณ์
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ฮะพระบรมฉายาลักษณ์
ใช่ครับ
ทั้งรอเก้ารอห้านะฮะ
ครับ
นี่รู้สึกว่านี่นี่เท่าแก่ใหญ่เจ้าของร้านฮะสวัสดีครับพี่ครับ
นี่ยำเนื้อยำเนื้อ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้นี่พี่อะไรนะฮะ
อ่าเล็กครับ
โอ้พี่เล็กนี่ผู้ว่าฮะนี่เจ้าของร้านนะฮะ
<laughs> ครับผม
จะจะ
ร้านคุณแม่ฮะ
จะจะ
อ๋อคุณแม่นี่
ตัวแม่ก็แม่แม่ครับ
ก็
ทายาทรุ่นสองฮะ
ครับผม
อ๋อนี่มาตั้งแต่รุ่นคุณแม่
นี่ รุ่นคุณแม่ก็คุณพ่อคุณ
โอ้โหฮะ
ครับ
พ่อคุณแม่เป็นคนทำแล้วก็คุณพ่อเสียก็ตอนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่แต่ว่าก็เป็นพี่ชายแล้วก็พี่น้องทำกัน
ครับ
มาท่านผู้ว่าฮะเข้ามาที่โต๊ะอาหารในร้านเนี่ยบรรยากาศก็ค่อนข้างจะชุลมุนฮะ
ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยบรรดาสมาชิกที่มาร่วมคณะผู้ว่าก็เริ่มหิวกันแล้ว
ครับ
<laughs> อันนี้ก็มื้อมื้อเย็นมื้อค่ำ
ดึกดึกดึกแล้วดึกแล้วใช่ดึกแล้ว
นะฮะ ก็ไปตะเวนเนี่ยดูงานไปหลายที่มานะฮะ
ครับ
ผู้ว่าฮะเห็นบอกอาหารฮอตฮิตของร้านนี้เนี่ยเพียบเลยแหละครับ
คือผมอยากสั่งอาหารไทยแบบพื้นๆเพื่อจะเปรียบเทียบดูว่าอาหารไทยที่นี่เนี่ยนะครับโดยที่มีเอ่อส่วนประกอบต่างจากที่ที่เมืองไทยเนี่ยมันมีรสแตกต่างจากที่เมืองไทยอย่างไรนะครับ
แต่ดูหน้าตานี่ไม่ค่อยต่างนะผู้ว่าฮะอ่าอย่างนี้อ่าอย่างแรกอะไรฮะ
อย่างเช่นอย่างเช่น ใช่ครับใช่ อันนี้น้ำน้ำพริกกะปิครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ก็ไม่ไม่น่าจะต่างนะครับ
ครับนี่ฮะน้ำพริกกะปิขออภัยนะ
ถ้า จะเอากะปิมาจากเมืองไทยก็คงไม่ต่างแล้วเท่าไหร่นะครับ
โอ้โหนี่ฮะผู้ว่า จริงเขาจะมาเมืองไทยไหมฮะน่าจะนะฮะ
น่าจะน่าจะน่า
อ่านี่ฮะ หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ
ครับ ที่เป็นของที่นี่ก็คือนี่ปลาดุกของอเมริกันนะครับ
อ๋อครับเอาละฮะ
จะตัวใหญ่ตัวใหญ่มากครับ
นี่ยำปลาดุกฟู
มามาจากทางใต้ของอเมริกาภาคใต้ของอเมริกานะ
อ๋อฮะ
ก็ยังไม่ทราบว่าอร่อยเท่าปลาดุกไทยเปล่า
แต่ผมเข้าใจว่าคงอร่อยที่สุดเลยเพราะแหว่งไปเยอะแล้วดูฮะผู้ว่าฮะแหว่งมาเยอะแล้ว
แต่เนื้อเนื้ออร่อยของไทยแน่ๆครับเนื้ออเมริกันเนื้ออเมริกันต้อง
อ๋อ แล้วฮะเพราะอะไรผู้ว่าฮะ
ครับ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงวัว
นี่ฮะ
มานานแล้วครับ
นี่คือหมูน้ำตกแล้วฮะหรือเนื้อน้ำตกฮะ
เนื้อเอ่อใช่ครับเนื้อเนื้อครับเนื้อ
อ๋อนี่เนื้อน้ำตกนะฮะเหมือนคนไทยเลย
ครับ ผมว่าเนื้อเนื้อของอเมริกันนี่ดีกว่าไทยแน่ๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าหมูอเมริกันเนี่ย
อ๋อ
ดีกว่าไทยเพราะหมูหมูไทยเนี่ยอร่อยอร่อยมากนะครับ
อ๋อนี่หมูนะ นี่นี่
นี่นี่หมู หมู
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หมูปิ้งครับ
<laughs> แต่ไม้โหไม้บึกเลยนะฮะใหญ่นะฮะ
ใหญ่ ก็แบบ
ของเมืองไทยจะเล็กกว่านี้นะฮะ
เอ่อเอ่อไซส์อเมริกัน
ขอไซส์อเมริกันนะฮะ โอ้นี่ฮะแม่กินหอม
แต่ผมไม่รู้ว่าปลาทูมาจากไหน
หอมเนี่ย นี่แล้วที่เมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งของอาหารไทยเนี่ยฮะ ปลาทู นี่ปลาทูจากแถวแถว อัมพวาแม่กลองมาฮะ
ครับ ไม่ทราบผมว่าปลาทูฝรั่งนะ
อ๋อ
เพราะจมูกโด่ง
อ๋อ
นี่ไงครับวุ้นเส้นผัดไทยวุ้นเส้นผัด
อ๋อเป็นอาหารที่สร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย มากที่สุดอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
แล้วนี้แล้วก็มาเนี่ยมีนักชิมมาร่วมชิมกันเยอะนะฮะนี่ท่านเลขา
ครับ
ผู้ว่ากทมนะฮะ
ครับ
ท่านอะไรฮะท่านผู้ว่าแนะนำหน่อยฮะ
ท่านอนุสรีทัพสุวรรณนะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับท่านเลขาครับรสชาติอาหารไทยที่รัฐแมริแลนด์
อยู่
เรามีแบบแวะไปจน
ต่างกับที่เมืองไทยเยอะไหมครับ
จริง ๆ แล้วเลยทำให้เราอาจจะลดความคิดถึงเมืองไทยน้อยลงอะนะคะ เพราะว่าพอมาอยู่เมืองนอกเนี่ย
อ่า
จริง ๆ สิ่งที่เราจะคิดถึงมากที่สุดเนี่ย ก็นอกจากจะเป็นคนที่เราใกล้ชิดคุ้นเคยแล้วเนี่ย ก็คืออาหารไทย
อ่านี่ฝั่งตรงข้ามฮะมีท่านรองปลัดแล้วก็ท่านโฆษกนะฮะนี่ก็ไม่ใช่ไงรสชาติไงโฆษกฮะ
ใช้ได้เลยครับ ก็ถือว่าอร่อยนะฮะอร่อย
อ่าเนี่ยวันนี้ หลากหลายเมนูอาหารไทยมากเลยนะฮะ
ครับ
ที่โฆษกชอบพิเศษนี่อันไหนฮะ
น้ำพริกปลาทูครับ
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านนี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านวันนี้คุณแม่ครับวันนี้ครับคุณแม่ครับ โอ้โหนี่เจ้าของร้านคุณแม่ มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคุณแม่ฮะ
มาปีเจ็ดห้าค่ะ
ปีเจ็ดห้า
โอ้โหเจ็ดห้านี่ ปีนี้
ก็สามสิบห้าสามสิบแปดปีสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดปี
สองพันสิบสอง โอ้โหจะสี่สิบปีนะคุณแม่ฮะ คุณแม่แนะนำหน่อยว่าคนไทยดูอยู่ประเทศไทยเนี่ยว่าคุณแม่ทำกิจการร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จโด่งดังได้แล้วก็ เก่าแก่ กี่ปีนะผู้ว่าฮะยี่สิบกว่าปีเนี่ย
เจ็ดปีนะ ยี่สิบเจ็ดปีนะ
ก็เกือบสามสิบปีเนี่ยคุณแม่ใช้หลักยังไงฮะในการบริหารกิจการร้านเนี่ยฮะ
ทำอย่างนั้นแหละ
เอาละครับคุณแม่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอทานก่อนฮะเดี๋ยวตามไม่ทันนี้จะเกลี้ยงนะฮะ ได้แล้วครับ ร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งในเมืองหลวงมหาอำนาจสหรัฐอเมริกา และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชม สีสันเมืองหลวงมหาอำนาจกรุงวอชิงตัน ดีซี โอ้โห จะอลังการคลาสสิกคักคักขนาดไหนพฤหัสหน้ากฤษนะทัวร์ยกล้อ เวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
Boy with Corcoran's brigade, sir, for to fight for Uncle Sam. He'll lead us on to glory, ho, he'll lead us on to glory, ho, to save the stripes and stars.